สวัสดีค่ะสำหรับการแซกรังดุมของรุ่น 12Z นะคะ HZL-12Z ตัวนี้ กล่องอุปกรณ์นะคะ จะเป็นกล่องอุปกรณ์ตรงนี้นะคะ เลื่อนมาฝั่งซ้ายนะคะ กล่องอุปกรณ์จะหลุดออกมาแบบนี้นี่นะคะ อุปกรณ์จะอยู่ด้านในนะคะ ตีนผีแซกรังดุมนะคะ จะเป็นตีนผีแบบนี้แซกรังดุม ตัวขีดสีแดงนะคะ จะอยู่ฝั่งซ้ายมือเสมอนะคะ ปิดกล่องอุปกรณ์ การเปลี่ยนตีนผีนะคะ มันจะมีเป็นตัวนี้นะคะ กดอันนี้เข้าเสร็จแล้ว เวลาเราวางตีนผีนะคะ เราจะใส่ตีนผีเข้าไปแล้วก็วาง ตัวจับ คันจับวางตีนผีนะคะ ยกลงให้เหล็กติดกันกับตัวเหล็กด้านล่างนะคะ เวลาเราเลือกลายนะคะ เลือกลายรังดุม เราจะดูที่ตรงนี้ ปรับที่ตรงนี้ก่อน ตรงนี้กลับมาที่รังดุมนะคะ ลายกึ่งกลางรังดุมนะคะ รังดุม 12Z ตัวนี้จะเป็นรังดุม 4 ขั้นตอนนะคะ ก็คือ 1 2 3 4 เนี่ยค่ะ จะเป็นขั้นตอนที่ 1 2 3 และ 4 นะคะ รังดุม 4 ขั้นตอน เมื่อเราเลือกลายแล้ว ปรับความถี่ห่างรังกระดุมแล้วนะคะ เราจะเทสรังดุมนะคะ จับปลายด้ายไว้นะคะ ทุกครั้งก่อนเริ่มเย็บงาน จับปลายด้ายไว้ ปักเข็มลง แล้วก็ใช้เท้าเหยียบตัว control ได้เลยนะคะ อันนี้คือขั้นตอนที่ 1 นะคะ ขั้นตอนที่ 2 หมุน ไปที่เลข 2 นะคะ หมุนลายไปที่เลข 2 นะคะ ประมาณ 3 ฝีเข็ม หมุนลายไปที่เลข 3 นะคะ พอตัวนี้นะคะ ไปถึงเส้นที่เราเริ่มนะคะ ปรับปิดนะคะ เป็นขั้นตอนที่ 4 นะคะ ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ยกตีนผีขึ้น ดึงด้ายออกมา ดึงชิ้นงานออกมานะคะ เสร็จแล้ว อันนี้นะคะจะเป็นรังกระดุม 4 ขั้นตอนนะคะ เรียบร้อยค่ะ